บทนี้เราจะมาสร้างคลิปที่ใช้ในการเปรียบเทียบสีนะครับ ซึ่งเราจะเห็นกันบ่อยๆ ก่อนที่จะเริ่มเข้ารายการโทรทัศน์นะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า Bar and tone ครับ ก่อนอื่นก็ให้เราไปที่ไฟล์ ไปที่คำสั่ง New แล้วก็เลือกมาที่ Bar and tone หรือว่าเราจะไปเลือกที่หน้าต่างโปรเจกต์ก็ได้นะครับ ไปที่คำสั่ง New Item แล้วก็เลือกคำสั่ง Bar and tone จากนั้นก็จะเปิดหน้าต่าง New Bar and tone ขึ้นมา ให้เรากำหนดคุณสมบัติของคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ โดยปกติแล้วก็จะอ้างอิงจากคุณสมบัติพื้นฐานที่เรากำหนดเอาไว้ตอนต้นนั่นเอง จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเค เสร็จแล้วคลิป Bar and tone ก็จะไปปรากฏอยู่ที่หน้าต่างโปรเจกต์ แล้วเราก็สามารถคลิกแล้วก็ลากลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์ได้เลย ผมจะเลื่อนตัวซูมที่ด้านล่างนี้เพื่อให้เห็นรายละเอียด และผมก็จะเลื่อนตัวเลื่อนสังเกตนะครับ ซึ่งก็จะมีเสียงประกอบติดออกมาด้วย หากเราไม่ต้องการใช้ก็สามารถลบออกไปได้ครับ สำหรับตอนนี้ผมก็จะลบคลิป Bar and tone ออกไปก่อน จากนี้เราก็จะสร้างคลิปวิดีโอที่สารพัดประโยชน์ในการใช้งานขึ้นมา นั่นก็คือคลิป Back video หรือว่าคลิปวิดีโอสีดำนั่นเอง โดยไปที่ New Item เลือกมาที่คำสั่ง Black video แล้วเราก็จะกำหนดคุณสมบัติพื้นฐานนะครับ ซึ่งก็ถูกกำหนดเอาไว้อยู่แล้ว ก็ให้คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้คลิป Black video สำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วครับ จากนั้นให้เราลองนำคลิป Black video เข้ามาวางไว้บนไทม์ไลน์ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับเลื่อนขยาย ย่อ หรือว่าจะตัดคลิปออกเป็น2ส่วนก็ได้ ผมจะลบคลิป Black video ไปก่อน จากนั้นผมจะสร้างคลิปวิดีโอสีขึ้นมา ซึ่งก็มีการใช้งานคล้ายกับ Black video แต่จะมีประโยชน์มากกว่านะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง Color matte ไปที่คำสั่ง New Item แล้วเลือกคำสั่ง Color matte จากนั้นก็ให้เรากำหนดคุณสมบัติพื้นฐาน ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มโอเค แล้วหลังจากนั้นก็เลือกสีตามที่เราต้องการ โดยผมจะเลือกเป็นสีชมพู เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค แล้วก็ทำการตั้งชื่อ ซึ่งผมก็จะตั้งเป็น Pink แล้วก็กดปุ่มโอเค เมื่อเราได้คลิปสีชมพูที่หน้าต่างโปรเจกต์แล้วนะครับ ก็ให้เราลากลงมาวางไว้ที่ Track Video 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการมาวางบน Track Video 1 สังเกตนะครับว่า Track Video 2 นั้นจะซ้อนทับ Track Video 1 อยู่ ทำให้ไม่สามารถมองเห็นด้านล่างได้ สังเกตคลิปวิดีโอสีชมพูนะครับ จะมีคำสั่งอยู่คำสั่งหนึ่ง ซึ่งจะชื่อว่า opacity ให้เราคลิกลงไปแล้วก็เลือกคำสั่ง opacity จากนั้นนะครับก็จะเห็นเส้นในการปรับ opacity ซึ่งเป็นการปรับให้คลิปวิดีโอนี้มีความใสหรือทึบ โดยมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 100 ถ้า 0 ก็จะใสจนมองไม่เห็น แต่ถ้าเป็น 100 สีก็จะทึบทับวิดีโอที่อยู่ด้านล่าง สังเกตว่าคลิปวิดีโอของเราถูกย้อมไปด้วยสีชมพู เมื่อออกจากสีชมพูนะครับ ก็จะเป็นสีปกติ ให้เราทดลองปรับความใสจาง Color matte ให้พอดีกับคลิปวิดีโอของเรา ผมก็จะปรับเป็นประมาณ 23% เพียงเท่านี้คลิปวิดีโอของเราก็ถูกย้อมไปด้วยสีชมพูแล้วครับ เมื่อเราลองลากดูก็จะเห็นได้ว่าเมื่อออกมาปุ๊บคลิปวิดีโอก็จะเปลี่ยนสี สังเกตนะครับว่าสีดูสวยงามมากขึ้น เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำมาใช้งานได้แล้วนะครับ